ใช่ค่ะ ไปเที่ยวค่ะ
อ่า เราไปดูแฟชั่น
ไปต่างประเทศไปเที่ยวเล่นค่ะ ไปเล่นเป่ายิงฉุบกับพี่ก้าว เราเล่น ไปทำงานค่ะ หลักๆเลยก็มีไปทำงานของมิสทีนค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสที่ทาง อิเซมิยาเกะไทยแลนด์แล้วก็มิวมิวไทยแลนด์เนี่ยค่ะ ก็ได้คิดถึงแล้วก็ให้เราไปดูโชว์ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยทำงานทุกวัน <laughs> ก็เป็นของมิสทีนค่ะ เป็นตัวใหม่
บรรยากาศในโชว์เป็นไงบ้างสำหรับเรา
ก็ดีค่ะ ก็เหมือนที่ถ่ายให้ดูเลย ถ้าแฟนๆติดตามใน IG ก็จะประมาณนั้นสวยงามสวยงามมากๆค่ะคอลเลกชันนี้ค่ะ ถ้าคนที่ชอบก็คงจะชอบมากๆ
ถ่ายรูปแบบใน stage อันนั้นคือวันอะไร
เป็นงานหมดเลย
เหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ คือแต่ก็เราก็รู้สึกสนุกมากเนาะ เพราะว่าทำงานแล้วเรายังได้แบบมีรูปสวยๆ มาให้แฟนๆ ได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่แฟนๆ ก็กดไลค์แล้วก็ชอบกันค่ะ
เห็นมีคนชื่นชมสไตล์การแต่งตัวที่น้องใหม่ของทุกวันเลย
ขอบคุณมากนะคะ ใหม่ก็ เหมือนกับว่ามี พี่ๆส่งมาให้ด้วยค่ะ น่ารักมากๆ ก็ส่งมาให้เลือกว่าเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็เลือกที่เราชอบแล้วก็ใส่ไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงจะมีเป็นแนวใหม่ๆของใหม่นั่นแหละค่ะ ที่แบบ จะแบบเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยถ้าแฟนคลับดูกัน หวังว่าจะชอบกันค่ะ
ดันไหมคะไปร่วมงานแต่ละทีแบบว่าคนจับจ้องเรื่องแต่งตัวตลอด
ชิลมาก <laughs> แบบสนุกอะค่ะ สนุกเพราะว่ามันเหมือนแบบ เรามีโอกาสได้ไป ก็ไม่บ่อยมาก แต่ก็มีโอกาสได้ไปหลาย ๆ รอบอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเรา enjoy กับชีวิตมาก แล้วก็สนุกกับมัน
มีอะไรท้าทามไปทำงานที่นั่นไหมคะใหม่
ก็ งานต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงจะต้องพูดคุยกันว่าเป็นยังไงอะค่ะ
แปลว่าต้องมีใช่ไหม
ก็คุยกับเราก็คุยค่ะ เพราะใหม่เป็นคนไม่ปิดกั้นตัวเองอยู่แล้วค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสดีๆ ใหม่ก็พร้อมที่จะทำค่ะ
เป็นแบบไหนคะเป็นหนังหรือว่าเป็นถ่ายแบบ
ต้องก็อยู่ที่พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า มันก็เพิ่งเริ่มพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นปกติเราเป็นคนที่แบบ มีโอกาสมาเราก็กล้าเสี่ยง กล้าที่ จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีมาท้าบทามหรืออะไร
ที่จริงก็มีพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเอเจนซี่ต่างประเทศ
ก็ มันยังไม่แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็งานต่างประเทศก็ถ้าเข้ามาแล้วมันเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน
ส่วนตัวน้องใหม่อยากลองงานอะไรคะ
ใหม่อยากลองงานหมดเลยแต่หลักๆขอเป็นที่ประเทศไทย <laughs> ขอที่ประเทศไทยเพราะตอนนี้ละครจะออนแล้วค่ะเมื่อวานก็เพิ่งไปอัดเสียงมาบ่วงบรรจถรณ์ก็ คือปลายเดือนนี้ก็ฉายแล้วค่ะบ่วงบรรจถรณ์เมื่อวานเพิ่งไปอัดเสียงมาแล้วก็ใหม่มีโอกาสได้เข้าไปดูในห้องตัดด้วย แอบดูตอนหนึ่งก่อน <laughs> แอบไปดูเช็คงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่อย่างพี่หน่องยังใจดีมากก็แบบเปิดห้องให้ใหม่ได้ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมายว่าทุกคนน่าจะประทับใจกับบ่วงบรรจถรณ์เวอร์ชันนี้
ได้ไหมคะ feedback ค่อนข้างที่จะแบบดีมาแล้ว
ตื่นเต้นใหม่หายไปนานแล้วเนาะใหม่ไม่ใช่แฟนคลับคิดถึงใหม่อย่างเดียวนะใหม่คิดถึงแฟนคลับมากเลยอะแล้วใหม่ก็คิดถึงผลงานของตัวเองในทีวีด้วยค่ะทุกวันนี้เปิดทีวีแบบเห็นแต่โฆษณาแต่ไม่เห็นละครตัวเองสักทีอะไรเงี้ยเราเลยอยากให้แฟนคลับได้ดูอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ